สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยก็จะพาขยายน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ด้วยสูตร1ต่อ1สูตรนี้จะไม่ได้มีกะปินะคะ จะใช้หัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อนี่ใช้2ช้อนนะคะ ไข่1ใบผงชูรส1ช้อน น้ำปลา1ช้อนนะคะ ตีให้เข้ากันแล้วก็ไปใส่ขวด1ช้อนต่อ1ขวด หัวเชื้อใส่กรอกลงไป2ช้อนต่อ1ขวดนะคะมาลงมือทำกันเลย น้ำนี้ก็ใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลกับน้ำคลองเนี่ยจะขึ้นดีนะ ขึ้นสีสวยนะ ก็ขอเติมผงชูรสอีกหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เต็มช้อนนะคะ ไข่1ใบตีให้เข้ากันนะคะ ไข่เปลือกไข่นี่เราไม่ทิ้งนะ ก็เอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ ใส่ต้นไม้ น้ำปลา1ช้อนนะคะ นะ ตีให้เข้ากัน สูตรนี้แดงดีนะคะทุกคนนี่ ไม่รู้ว่าแสงมันสะท้อนไหมเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะ แดงดีเข้มๆอย่างนี้เลยนะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปยาว ทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ เดี๋ยวก็หามุมกล้องที่มันสว่างหน่อยนะคะ เราก็ตี ให้มันละลายเข้ากันดี จริงๆถ้าเป็นขวดนะกรอกใส่ขวดนะคะ แล้วก็เขย่าให้มันเข้ากัน ก็ได้ มันก็จะละลายดีด้วยนะ เราได้แล้ว จะเปิดฝาเลย น้ำอันนี้ที่ใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะทุกคน ถ้าเป็นน้ำประปาแนะนำว่าให้ กรอกใส่ขวดหรือใส่ถังไว้สัก7วันก่อนนะคะ เป็นน้ำคลองนี่ก็จะแดงดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นน้ำประปาก็ ทิ้งไว้ในถังสัก7วันก่อน5วัน7วันก่อนแล้วค่อยเอามาใช้นะ นี่นะคะ สูตรนี้1ต่อ1หัวเชื้อ2นะคะ1ช้อน ต่อ1ขวดนะคะ มีโอกาสทำให้ดูอีกรอบนะ สูตร1ต่อ1เนี่ย ทุกคนก็จะได้ประมาณ7 ขวดลิตรนะคะ 7 ขวดลิตร นะ หัวเชื้อพอดีเลยนะคะ ก็จะได้1ช้อนพอดีเห็นไหม นี่ก็ เสียดายนะคะ ล้างถ้วยให้หมด นะ เสร็จแล้ว หัวเชื้อนะคะ แดงๆอย่างนี้เลย2ช้อน สูตรนี้จะแดงไวนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในกึ่งร่มกึ่งแดด บางคนเขาก็ไปตั้งที่ แดดโดยตรงเลย แต่ก็ไม่แนะนำ สีมันจะไม่สวยอะ แดงไม่สวยแบบนี้ แต่ว่าคือเอาไปตากแดดมันก็จะทำให้ไข่บูด เป็นแก๊สไข่เน่า ตั้งกึ่งร่มกึ่งแดด ถ้าใครมีกะปิก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนได้นะคะ สูตรนี้นะเติมกะปิเข้าไป ครึ่งช้อน1ต่อ1 1ต่อ1แล้วก็กะปิครึ่งช้อน สูตรนี้ก็จะแดงดีเหมือนกัน แต่ด้วยวันนี้ก็ไม่มีกะปินะคะกะปิที่บ้านหมด นะแล้วเราก็เขย่า เขย่าเสร็จแล้วเราก็ เอาไปตั้งนะคะ เอาไปตั้งที่ กึ่งร่มกึ่งแดด แนะนำว่าให้เอนนอนอย่างนี้นะ จะตั้งก็ได้แต่หนูว่ามันนอนจะดีกว่าแล้ว3วันแรกนะคะก็มาเปิด ฝาทุกวันนะ มาคายฝาทุกวันนะคะ คาย ทุกวันใน3วันแรกนะคะให้แก๊สมันออกนะ สูตรนี้จะทำได้ 7 ขวด 1 ต่อ 1 ถ้าเป็น 2 ก็ 2 ไข่ 2 ฟองก็จะทำได้ 14 ขวดนะคะ 2 ต่อ 2 เหมือนกันกะปิ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็หัวเชื้อ 2 ช้อนเหมือนกัน ถ้าในกรณีว่าไม่มีหัวเชื้อก็ไม่ต้องไปทำไม่ต้องเติมหัวเชื้อ ก็ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็ไปตั้งให้มันเป็นหัวเชื้อในอนาคตต่อไปนะคะ นะก็จะได้ เห็นสีไหม ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำน้ำจุลินทรีย์ไว้ใช้หรือจะทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็แดงดีมากๆ ต้องขอบคุณเจ้าของสูตรนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรก็จำชื่อช่องไม่ได้นะ <laughs> ต้องขออภัย แต่ต้องขอบคุณนะคะท่านถ้าท่านมันได้ยินก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สูตรนี้แรกๆหนูก็ทำไม่แดงกันนะคะ เพราะว่าด้วยเอาไปตั้งตากแดดโดยตรงตัวเอง แล้วก็ มันกลายเป็นแก๊สไข่เน่าอ่ะ มันไม่แดงนะคะ หนูก็เลยเอาไปตั้งกึ่งร่มกึ่งแดดตามที่อาจารย์บอกแล้วก็เติมกะปิเข้าไปอู้แดงดีสวยมากนะคะ แต่ด้วยในวันนี้มันไม่มีไอ้นี่เนาะ มันไม่มีกะปินะคะ ก็เลยจะให้ประมาณนี้นะ อันนี้นะคะ7 ขวด แล้วเราก็จะไปตั้งกึ่งร่มกึ่งแดดนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็พ่อป่วยนะคะ พ่อป่วยติดเตียงก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาทำคลิปเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็พ่อก็ไปหาหมอ แต่ว่าหนูไปส่งพ่อให้อยู่กับน้องแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาทำน้ำจุลินทรีย์เปิดร้านด้วยนะคะ ตอนเช้านะคะ ร้านก้อยก็ในซอยนะคะ ทุกคน ด้วยงบประมาณเราหมดเนาะเราเลยหนูต้องเลยต้องเข้ามาอยู่ในซอยนะคะ ทุกคนมาอยู่ห้องเช่านะคะ ก็ให้ดูนะคะบรรยากาศในร้านใครจะมาทำผมก็ได้นะคะ อยู่ริมคลองกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไปไว้ด้วยนะคะ มีตัดผมชายตัดผมหญิง ดัดผมดิจิตอลยืดผม volume มีหมดทุกอย่างนะคะ เว้นแต่ต่อขนตาอย่างเดียวกับทำเล็บเจลนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ